I see someone.
One enemy remaining.
โอ้ยไม่ทัน
ต้องเคลียร์หลังก่อนต้องเคลียร์
ต้องปาดแล้วต้องปาดแล้วพร้อมกันพร้อมกัน
Last player standing.
สวย ไม่ได้กดดันคาดหวังมันเป็นความคาดหวัง
ทำไมอ่ะ คาดหวังเฉยๆทำไมอ่ะไม่ได้
คาดหวัง
Gave us a win.
กูแท็บกูทำไมกูไม่ได้ยิง
มันกระจอก
I see the spike.
บีดอี
โอ้ยเจ็บมาก
<laughs>
พังพัง
One enemy remaining.
ยิงหน่อย
Enemy removed.
เรียบร้อยโอ้ยโอ้ยมีห้องน้ำไอ้สัตว์
โอ้ยช็อตฮิว
จินตนาการ
ก่อความรู้
One enemy remaining.
เอ้ยข้างใน
เอาขึ้นก่อนมันจัดเงา
Clutch.
I go through anyone.
กูวินนะทำไมอ่ะกูวินนะ
ทำไม
กูวินหัวเนี่ยกูวินหัวเนี่ยแหละไอ้เหี้ยห้องยูห้องยู
ไปไปไปห้องยูไปห้องยู
One enemy remaining.
Spike spotted.
ไอ้เหี้ยไฟมั่วไปหมดเลย
เฮ้ยกันทางไว้กันทางไว้
โอ้ยไอ้เจ้า
นายก็
เพื่อนกูเลย
Train hard.
ได้
สวย นั่นแหละ สวย
Imposter killed.
Get out of my way. Ooh.
ฟินิกฟินิกโอ้
I got it. Healer.
หวังว่าคงไม่โดนตุ๋ย
I got the spike. Spike planted.
Joke's over. You're dead.
Bye.
โอ้กำลังจะเท่ ซี ที ซี ที ซี ที เมียดมัน ซี ที อีกแล้ว
Enemy kill. Yikes.
มาดิ ในบอมตัวหนึ่งนะ Phoenix ใน bomb นะ ผมเคลียร์เอง Phoenix นะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแกแล้ว
ผมเคลียร์เองผมบอกแล้วผมเคลียร์เอง ดูลองไว้มาดูใหม่โอเคครับผม มาอ้วนมาให้กูฆ่าซะ
One enemy remaining.
น่าจะสเปรย์ป่ะไม่น่าเคาะเลยเฮ้ยเกตนายโดนปืนพกยิงกระบาลเหรอ
Enemy
ซี ที ซี ทีขวาเกต
One enemy remaining.
เลือดเหลือหนึ่งอะไรอ้วนอะไรอะไรเฮ้ย
Removed.
เขาค่อนข้างเอากับหัวนะคนนี้
One enemy remaining.
เฮ้ย
Well.
มีกลิ่นนะเนี่ย
Clutch.
เกือบเท่
เอาอยู่ไม่เข็ด
กลางกลางกลาง
ไปกลางแล้ว
พี่ไม่ยิงมัน
เยอะออมเอแล้วไปเอแล้ว
Thirty seconds left.
สวยพี่
ไอสัตว์
เฮ้ย
โอ้โหออมตกหน้าเอ
ผมหิวปืน
One enemy remaining.
ผมอยากได้ปืน เก็บเก็บเก็บไว้นั่นแมงกูนะ
น้ำขึ้นมา
Phantom Phantom
Your duty is
เฮ้ยมันชุบกู
Enemy. Cool. Me? Outrun me?
มันด่าภาษาไทยเลยเหรอ
ไอ
เด็กเหรอ
เด็กอะดีอะถ้าฟังเด็กดันเก
Many enemies.
Spike planted.
Here.
One enemy remaining.
สวยงาม
ขาดตัวนึง
เหลือแค่เสก
กูมันจะเอาสี่แล้ว มันจะไปไหนอ่ะ
Thirty seconds left.
เห็นไม่ใจเลย
มันติ๋มพี่
ไม่เสี่ยงดีกว่าพี่ผมติ๋ม
Healing you.
เฮ้ย
ชีวิต
อืมกำลังแคะขี้มูกอยู่เลย <laughs> กำลังเกาจมูกอยู่เลยเมื่อกี้
หน้าเอเดิน
ได้ ได้ หนูเมาทุกวันเถอะ ทำพูด สวยเคส
สามตัว
Joke's over! You're dead!
You will not kill my ally!
กลางมีป่ะ เข้าบีไปยัง
Spike planted.
อืมมันจะควิกโชว์เคสซะหน่อย มันจะควิกสโคปโซเคสซะหน่อย อ๋อ
Last player standing.
ตาแกบอดแกมองไม่เห็น เออ
No charges left.
เอออีกตัวหนึ่งเพื่อนลึก
One enemy remaining.
No charges left.
อ๋อ ไม่เอาหน่อยวะ
มันก็เซฟ
Clutch.
ตาย
เพื่อนเราอีกคนจะไม่มาจริงๆใช่ไหม
Come on! Get me in the line of fire.
สุดท้ายหมดเลย
นิ่มๆพวกมึงอะ โคตรชอบ
Enemy spotted.
One down.
One enemy remaining.
Nice.
เจ็บทุกตัว อย่างละนิดอย่างละหน่อย
บีหมดแล้วเหรอ
มีหมดเลยพี่
เข้าบียัง
อยากลอง อยากลองของ ไม่เข้าพี่เข้าไม่ได้ อ๋อ เล็งนานยัง วะ
Last player standing.
อย่างแรก
มาแล้วพี่เข้ามาแล้ว
ตายแล้วครับ
อ้าวเรือผมตัวเดียวเหรอ จบแล้ว
เปลี่ยนปืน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 
เฮ้ยเดี๋ยวกูโชว์ให้ดู เก็บห้าเป็นยังไง
Thirty seconds left.
ไปอี
เข้าไว้เข้าแล้ว โอ้ อ่า
โอ้ย
นี่แหละคน
อย่ากดดันดิโธ่ รู้ไหมถ้าคุณไม่กดดันอะผมเก็บห้าไปแล้วจริงๆคุณเคส
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
Prepare for hellfire! Joke's over! You're dead!
กูแดดผิดทาง
One enemy remaining.
อ้วนว่าไงอ้วน
ยังไม่ จี จี อีกตาหนึ่งพ่อคุณ
ไม่ สะใจอ่ะ
I know
Switching sides.
รีบจี
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
จีเหลือเกินนะ
Match point.
ไม่มีอะไร สะใจไว้ก่อน
บีพี่ได้ยินเสียงตีน
มาหน่อย มาหน่อย
น่าจะโยกได้ไหมเนี่ย
โยกโยกโยก
เขตอย่าดัน
เออ ฮัลโหล กลับมาพ่อหนม อ่าเขตกลับมา ทางขวาตายยัง
One enemy remaining.
สวย
Flawless. Defenders win.
เล่นน่ากลัวชะมัด